ธรรมชาติจ้า ไข่ปลาปิ้งปลาเข็งจ้า
นี่นะครับ ปูนาโล 2 ขีด อยู่ในถุงนี่ถุงละ 100 นะครับ ถ้าถุงน้อยๆ นี่นะครับ 6 ขีด ขายถุงละ 50 บาทนะครับ ตอนนี้ก็กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ปูนาก็เริ่มหายากแล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ปูที่เพิ่นได้มาก่อนที่บรรจุถุงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็แพงแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับที่เพิ่นกำลังเอาปูบรรจุถุงนะครับ 1 กิโล 2 ขีดนะครับพี่น้อง ขาย 100 บาทนะครับ ครับนี่เฮาจะเอาไปปล่อยไว้สระของเฮานะครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับ อันนี้เป็นหมากหอยปังนะครับ หมากหอยโข่งครับ กิโลละ 100 คือกันนะครับ นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ หอยปัง หมากหอยโข่งนะครับ บ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะซื้อไปปล่อยลงสระลงหนองเฮานะครับ พี่น้อง นี่เฮามาเบิ่งอยู่ตลาดนะครับ
ไปปล่อยบ่คะ
ครับผม จะเอาไปปล่อยครับ ครับ นี่ครับ แม่ค้าเพิ่นกำลังเลือกหอยให้เฮานะครับ เพราะตัวที่มันมีไข่มีหยังนะครับ เพิ่นอาจจะรู้ดีนะครับ แม่ค้าเพิ่นกำลังเลือกให้นะครับ เป็นหอยปังนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหมากหอยนานะครับ ตัวนี้ก็กิโลละ 100 นะครับ พี่น้อง คือทางพี่น้องทางปากเซ จำปาสัก ฝั่งลาว เพิ่นเอิ้นว่าหอยขี้กระต่ายนะครับ ถ้าเฮาจำบ่ผิดนะครับ เพราะว่าเห็นอยู่ในคลิปของน้องๆ ทางปากเซ ทางจำปาสักนะครับ อันนี้ก็กิโลละ 100 นะครับ หมากหอยนาบ้านเฮานี่นะครับผม คือเฮาก็สิเอาไปปล่อยลงสระไว้คือกันนะครับ ก็เลยมาซื้อเพิ่นอยู่ในตลาดนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาปล่อยปลากินพืชแล้วนะครับ มันก็จะมีหญ้าอยู่ตามขอบสระนะครับ เฮาก็จะปล่อยอีปูนะครับพี่น้อง 1 กิโล เฮาซื้ออีปูมานะครับพี่น้อง คือจะให้ปูเนี่ยลงไปตัดหญ้านะครับ เพราะปูมันมีกล้ามเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าให้หญ้ามันเน่าได้เป็นอาหารของปลากินพืช ซึ่งจะสร้างแพลงก์ตอนให้เป็นตะไคร่น้ำนะครับ จากเศษหญ้าที่มันตายมันเน่านะครับพี่น้อง นี่นะครับ กะปูที่เฮาซื้อมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะปล่อยลงสระนี่เลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ให้ปูมันปรับระบบนิเวศนะครับ คือตัดหญ้าอยู่ในหนองในสระนี่นะครับ ก็จะออกแม่แพร่ลูกต่อไปนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นเกษตรแบบผสมผสานที่เฮาอยากให้มันเป็นไปในทิศทางที่เฮากำหนดเองนะครับ อาจจะบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดนะครับ หรือผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับพี่น้อง หลังจากเฮาปล่อยปูไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็เป็นบักหอยนานะครับพี่น้อง เฮาก็จะปล่อยลงสระนี่คือกันนะครับ ก็อยากให้หญ้านี่มันตาย ได้เป็นเศษอาหารซอยย่อยสลายกันไป ก็มีปลากินพืช มีปู มีหอยนะครับพี่น้อง ที่เฮาไปซื้อมาก็จะปล่อยอีกนะครับ ครับ อันนี้เป็นบักหอยปังนะครับ หรือบักหอยโข่ง เฮาก็จะปล่อยลงสระนี่นำคือกันนะครับพี่น้อง ซึ่งที่เฮาไปเบิ่งตามตลาดนะครับ ที่เฮาไปซื้อปูซื้อหอยนะครับพี่น้อง ทุกอย่างนะครับ กิโลละ 100 แล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นอาหารของคนอีสานเฮากินกันมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วนะครับ บ่คิดว่ามันจะราคาแพงถึงปานนี้นะครับ เพราะว่าของมันหายากตามท้องไร่ท้องนา บางหม่องหาแทบบ่ได้ก็ต้องได้ซื้อกินนะครับ อันนี้เฮาก็เลยจะเอามาปล่อยนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งคือเฮาว่าหญ้ามันหลายก็เลยอยากปล่อยไว้ในหนองสานี่นะครับ ถ้ามันออกแม่แพร่ลูกต่อไป เฮาก็จะได้เอาไปขายนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือเกษตรแบบผสมผสานที่เฮาได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือทำนะครับ มันจะเป็นไปในทิศทางใดก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องปูนาพาแลงนำนะครับ เฮาจะได้เฮ็ดคลิปดีๆ เพื่อสาระประโยชน์กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ